<laughs>
ก็เลย
โอ้โห เฮ้ยตองนั่นเลยเห็นเห่าแล้วเลยเห็นเห่าแล้วมาเลยรีไปตั้งหลัง ก็แล้วมันก็ไม่แน่เจอเยี่ยมเหมือนลุงว่างบ่
ค่อยให้ไม่เด็ดเลยค่อยบอกพอว่าค่อยละมาเซอร์ไพรส์พอบอกว่าไปนั่งจ้องก่อนนั่งจ้องตั้ง
ผู้ใหญ่ทักแล้วทำไง
เอาปิดเทอมแล้วบ่
บูด
ปิดก่อนแล้ว
อ๋อ
แต่มาถึง
ปิดเทอมแล้วนะเซอร์ไพรส์มากเจอน้องตอยที่เจอละ
อยู่หน่อยแท้
ฮะ
อีพอ
อยู่สี่มื้อ
อยู่หน่อยแท้
โอ้ปิดเทอมทั้งที่อยู่สี่มื้อ
จากอาทิตย์หนึ่งนี่ลุงว่าง
โอ้ เจอลุงวาง แสดงว่ามาฮอดแต่เฮิงมาลุงวาง อ๋อ อืม อยู่กันเขาประเทศนะบ่ อืม เฮ้ยยิ้มเด้อ <laughs> ซื้อหัวตอง โอ้เขาเรียกว่ากุ้งหมดแล้วกุ้งแช่น้ำปลาบ่ บ่ตองกุ้งแช่น้ำปลาบ่
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งดองซีอิ๊วโอ้
ก็อยากกินนะ
อันรสชาติใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าอันนี้มันจะแกะยากกว่าอันนี้มันต้องแกะขุย
อันนี้เขาเอิ้นหอยข้างบ่
หอยแครงขุยค่ะถ้าคางจะเป็นขนค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาเรียก
คนนึกว่าหอยข้าง
เขาต้องใช้เหรียญค่ะเหรียญซิปบิด
แม่
อืมหืม
หรือว่าซอส
เอาตังค์ให้หนูไปเดินเลาะกับตองก็ได้นะ
ฮะ เอออยากไปเดินเลาะเออ
ไปเดินเลาะกับตอง
โอ้ ไปด้วยกันไหม <laughs>
ตั้งสับไปที่ค่ะ
โอเค เออ
ก็ได้เล่น
สี่มื้อทางมื้อนี้นี่
เมื่อวันอังคารบ่ มือนี้เราเปล่า
<laughs>
วันพุธ
มื้อนี้
ป้าเขาก็ไปโรงเรียนแล้วสะ
สี่ สี่วัน เออเขาพ่อยมันจะมีปิด
พอดีเพราะวันพุธพอดีลุงว่างอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี้เขาจะมาอยู่กับตองสัก3
อืม
มื้อก็ยังดี
<laughs> โอ้ยอ้อนลุงวางแล้วนะ ลุงวาง
เขาอยู่ห้อยวันพฤหัสวันศุกร์ค่อยมือ
<laughs>
ไอ้นี่นะวันนี้
อยู่เห็นป่ะ อยู่น้ำยายกองท่าประตูมือแล้วพ่อยปิดยังมือนำ <laughs> เอา ค่ะ
ใครอยาก
เออ แม่ก็จะว่าจะถามอยู่
อะไร
ครู่บ่ครู่โรงเรียนบ่เหรออืม
มาใหม่ทุกคนแต่ว่า
อ๋ออืมอืมเอาปานนักเรียนแต่อ่ะปะ
โอ้ยเด้
ไปเลาะกัน
เอาครูจะหาจบแล้วก็มาหาโรงเรียนที่พอโรงเรียนแรกเลยนะ
อ๋อ โอเค ไป แม่ก็เยี่ยมมึงมีกาเยี่ยมคักกะเดาะ นี่ค่ะทาดไข่ โอ้น่าทานมาก ชิ้นละ10 บาท
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้เขาเรียกอะไรพลอย
ไข่มากาลอง
ไข่มากะลอง
มากาลอง
มากะลอง
ไม่ใช่ไข่
อ๋อมากะลองเฉยๆป่ะ นี่ค่ะน่าทานมาก
เป็นตัวแนะนำเลยครับ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นตัวไม่ใช่นะครับลูกค้าครับ
โอเค เกล็ดหิมะ ค่ะ มะเขือเทศอ้วน
เอาไหม
โอเค เอาไหม
ถุงละ10 บาทได้เยอะมาก
เอาถุงไหน เอาแดงๆหน่อยเพราะว่าจะไปใส่ยำ
ก็ถุงนี้แดงสุดแล้ว
ฮะอันนี้เหรอโอเค
ทีนี้ค่ะ
แต่ถุงไหนก็แดง
จ่ายตังค์
โอ้แบทแม็กก็เบิด
จ่ายตังค์
ค่ะ
หน้าผากตั้งเลย
โอเค เซ เซยังไง เซลงงัง โอ้โห โอเคซื้ออะไรนะซื้อต่างหู
แล้วต้องหูนี้สิ
อ๋อโอเค แต่ต้องเอาแบบเดิมนะมันจะได้ไม่กัดหู
ไม่เขาตอนที่เราไปซื้อร้านค้านั้นนะเขาบอกว่าถ้าจะเลือกอ่ะถ้าเลือกแล้วเรากลับบ้านถ้าจะใส่แล้วก็เอาต้องเอาไปล้างก่อนอ่ะ
อืม
มันมีฝุ่น
เขาต้องเอาไปล้างหรือก่อน
ล้างจะถ้าเขาจะให้ล้าง
มันยังมีกัดนะมันยังมีกัดหูนะมันเหรอ
แอลกอฮอล์เหรอ ล้างแอลกอฮอล์ก่อน
ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็ เอา สบู่ล้าง
ก็ตุ้มน้อยๆนะมันยังมีหวีผมยังมีห้อง
เลือกเลยนะคะ เป็นกิ๊บเป็นโบ20 บาทหมดเลยจ้าเลยเอาเลย เข้ามาเลือกเลยนะคะ
แล้วแต่ไทยซื้อได้เฮ้ย
ชอบตัวไหนเลือกเอาเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อยากจะได้ปลา
อ๋อ เอาไปเลี้ยงเหรอ
ไปเลี้ยงมันก็ตายไม่มีเวลาที่จะไปดู
จำนะ
โอ้ย จริงอ่ะ
แม่ปีนมือก่อนเพื่อแม่โตอีก3 นาที
ปวดมือนะ
<laughs> ต้องวางปวดมือแล้ว เลือกได้ยังเอาสีไหนเอาตัวไหนบ้าง
เลือกได้แล้วแต่คุณพ่อ
ฮะ
ฮะ20 บาท
เราไปเลี้ยงใส่ข้างไหน
ใส่โอ้ยแต่หนูหาทาง
เดี๋ยวหนูหาว่าจัน
ใส่กระป๋อง ห้ามให้มันตายนะ
ทำไมมันจะอุ้ยแม่นั้นน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮะ
ไอตัวอ้วนๆนั่นอ่ะที่มันมีหางอ่ะ อันนี้ใช่ไหมใช่
อืม
ค่อยว่าจะซื้ออยู่
เออตัวหางพุ่งอ่ะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ แต่อย่าหวังให้หนูเลี้ยงเลยนะ ตายแน่นอนรับประกัน
ตายแน่นอนเอาไปเสื้อขวดก่อน
อุ้ยน่ารัก
ไปใส่ขวดแล้วแต่มันต้องเยอะคู่ตัวละเท่าไหร่
เสื้อขวดหลัวก็ได้ลุงว่างเอ้ย ใส่ขวดหลัวก็ได้
แม่เดี๋ยวหนูลงไปเล่นกับตองแล้วนะ
เล่นตรงไหน
หนูกลับกับตองเลย
โอ้
อุ้ยตัวนั้นน้องน่ารักอ่ะตัวละ10 บาท
อืม
ตัวเล็กนิดเต็งสองตัว 20 อยากเอาไปเลี้ยงแต่สงสารมัน
อืมไม่ต้อง ต้องเลือกเอาตัวไหนเอาตัวหางโพนะบ่ อืม
อุ้ยน่ารัก
นี่
เอาตัวไหน
<laughs> เอาสีละสีส้มนะบ่
นี่เหรอ
สีส้ม จิ๊จิ๊จิ๊
มาแล้ว ตักขึ้นเลย เออได้แล้ว แต่เข้าไปเลย
ไหนล่ะ
เออลงแล้ว
ตัวที่สองเอาตัวไหน
แต่มันได้แต่สีส้มมันได้แค่สองสีเนาะตองเนาะ โอ้ลุงว่างมักสีส้ม
เนี่ยสองสีฉันตั้งซื้อสองอัน
ไม่น่าสีขาวขาว
เออสีขาวนำ
ขาวขาว
เอาสามตัวบ่ สาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
นี่
โอ้ ตัวสองสี
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆรัดค่อยๆรัด ได้แล้ว
เอาเองซื้อ
<laughs> โอเค
พอแล้วเนาะ หรือว่าเอาอีก
สามตัว <laughs> เอา
อีกตัวนึงไม่ให้มันมีคู่
เอาให้มันมีคู่อีกคุณฉัน
เอาตัวละไม่มีคู่
ที่แรกพ่อยที่แรกไม่ให้ซื้อ
สวย
ตัวอ้วน
เออตัวอ้วนเนาะ โอ้
อันนี้น่ารักตะปุกตะปิกมากเลย
มันตัวน้อย
นี่คือตัวขาวนะเขาอ้วน
อันนี้เนาะ
นี่ตัวขาวนี่
ไหนอันนี้เหรอ
เออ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 
หางมันก็สวยด้วยนะตัวนั้นอ่ะ
หางสีส้ม
ใช่หางมันส้มเลยตักขึ้นเลย
<laughs> ตักแห้ง ได้แล้ว
สี่ตัว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ